ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเด่นบนรัฐบาลไทย 3 สูตร แล้วก็เด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่ง เด่นบน 2 สูตรนี่เดินดีมากๆ เนาะค่ะ สิเดินต่อบ่แค่นั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เมื่อวานนี้แอดบ่ได้มาลงสามน้อยทางช่องยูทูบเฮาเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อาการบ่ดี เกิดอาการวูบเนาะค่ะ แอดวูบกลางอากาศเมื่อวาน ถ้าบ่เป็นหนักๆ จะบ่หยุดทำงานเลย เมื่อวานนี้สาหัสอีหลีพี่น้องเนาะค่ะ อาการเกิดมาจากว่าแอดบ่ได้นอน เป็นหลับเป็นตื่นมาระยะเวลาประมาณเกือบ 2 อาทิตย์ นอนบ่อิ่ม นอนบ่อิ่มเนาะค่ะ แทบสิเอิ้นว่าบ่ได้นอนเลยก็ได้ บ่รู้เป็นนำหยังพี่น้อง ตาแข็งเลยเนาะค่ะ ตาแข็งแล้วก็หลับบ่ลง กินกาแฟหลายโพดบ่ บ่ค่ะ แอดจะกินกาแฟแค่มื้อละแก้ว แต่ยามมื้อเช้า นอกจากมื้อใดจะอุบัติเหตุจริงๆ แบบว่าบังคับไข้ เจ้าของไข้ไปนำ ก็เลยต้องกินกาแฟบังคับบ่ให้มัน แอดเฮ็ดสูตรนั่นอีหลีค่ะ ถ้าไข้นี่สวยๆ นี่กินอยู่ค่ะ ถ้าบ่ไข้แอดจะบ่แตะแก้วที่สองเลย เกิดอาการตาแข็งแล้วก็นอนบ่ได้ ตีไป 2 อาทิตย์เต็มๆ โลดซะพี่น้อง คันบ่ว่าหลายกว่านั้นเนาะ ก็เลยได้วูบ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง จัก 1 นาทีนะคะ หายใจบ่ได้ ก็เลยมาคิดว่า เออ แบบนี้บ่ ที่เพิ่นว่าพักผ่อนบ่เพียงพอ ที่เขาเจ้าตุยกันอยู่หมู่นั่นเนาะ ก็เลยมา บ่ไหวตอนนี้ ก็เลยพึ่งยาเนาะค่ะ พึ่งยานอนหลับ ก็เลยล่วงเลยมื้อนั้น เอาให้เจ้าของ ชาร์จแบตให้เจ้าของก่อนประมาณนี้เนาะค่ะ ชาร์จแบตก่อนซะเถาะมื้อนี้ มื้อวานนี้นะคะ หลังจากถูกยานอนหลับไปประมาณบ่ทันถึงครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ล่วง ล่วงแบบชนิดจำบ่ฮู้เมีย บ่ได้ยินบ่อีหยัง คือยาวๆ หลานกะพากัน หลานพ่อชายสองคนอยู่นำก็พากันเฮ็ดงานบ้านให้ ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดนู่นนี่นั่นให้เนาะ ให้ยายพักผ่อน เพราะว่าเขาเห็นว่ายามแอดสิบ่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็รู้จักความอยู่ค่ะ พากันพยายามดูแลยายอยู่ นอนมาฮอดประมาณบ่ายกว่าๆ พอสะลึมสะลือนี่ล่ะ แต่ว่ารู้แล้วล่ะว่าไปต่อบ่ได้ สะลึมก็ได้เนาะ ก็เลยมาคานเฮ็ดสูตรสามน้อยลงแต่หน้าเพจก่อนก็ได้ เพราะว่าพี่น้องเอฟซีทางแอปแดงก็ไปพุ้นหลายอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดลง กะเข้าให้อยู่ค่ะพี่น้อง เข้าให้อยู่เมื่อวาน เข้าที่ 1331 ตัวกลับเนาะ แล้วก็เลขเด่นตัวเดียวปกติของเฮาก็เดินอยู่เมื่อวาน ก็เลยได้ส่ำนั่นล่ะค่ะ พี่น้องจะผู้ที่เคยลงน้อยเอาเราบ่ลงอีกแล้วบ่สิประมาณนี้เนาะก็สิบ่ได้เว้ากันเมื่อวานเนาะค่ะ แอดก็พยายามแบบว่าดึงตัวเองลุกให้ได้มากที่สุดนะคะเมื่อวานแต่บ่ได้เพราะว่าหนึ่งกำลังอ่อนเนาะค่ะกำลังเฮาอ่อนอยู่แล้ว ไปถืกยานอนหลับเข้าไปก็ร่วงเลยพี่น้องร่วงยาวๆเลยก็ถือโอกาสชาร์จแบตเจ้าของไปในตัวเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ไหวอีหลีนะคะ ร่างกายคนบ่แม่นเครื่องจักรกลเด้อบ่ได้แท้พี่น้องเนาะค่ะเฮาแต่ว่าเฮายังพอไปได้อยู่ดันทุลังเจ้าของคือแอดเฮ็ดงานนี่แอดเฮ็ด 100% เด้อค่ะเฮ็ด 100% แล้วจะนั่งเฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดมื้อเลยนะคะ บางครั้งก็ฮอดบ่อยากลุกพู้นล่ะบางครั้งก็ถามตัวเองว่าจัดหนักไปบ่ประมาณนี้ก็พยายามบอกตัวเองพักผ่อนนะคะเฮาก็อายุหลายแล้วเฮาก็ต้องรู้จักพักผ่อนรู้จัก save เจ้าของเด้อประมาณนี้เอาสู้ๆก็เลยมาแจ้งให้พี่น้องเนาะค่ะว่าเมื่อวานนี้หายไปไสคือบ่เห็นมาลงเนาะค่ะเพราะว่าแอดไปโพสต์หน้าเพจอยู่ค่ะพี่น้องทางพุ่นเพิ่นรู้จักอยู่เนาะเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจแอดอยู่นะคะก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะไปเบิ่งแนวทางกันค่ะพี่น้องก่อนอื่นไปเบิ่งเด่นบนล่างตัวเดียวก่อนเนาะค่ะเด่นบนล่างตัวเดียวสูตรใหม่สำหรับสูตรเก่าที่เด่นตัวเดียวหลุดเบิดเลยแอดเอาลง4สูตรมื้อนั้นเนาะค่ะบ่ไปต่อแต่แอดสิบวกเพิ่มเอานะคะใส่วิธีแบบเล่าแบบ3น้อยเนาะค่ะสูตรนี้แอดทำมาได้4วันเดิน4มือติดบ่ทันหลวงบ่ทันหลายรอบวันที่16นี่ได้เลข0สิมาบ่ค่ะพี่น้องสิมาบ่ไปได้บนล่างนะคะไปได้บนล่างสูตรมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเว้ายาวจักหน่อยหนึ่งเพราะว่า FC ทักหาหลายท่านนะคะไปดูสูตรต่อไปค่ะสูตรที่2ของคลิปนี้นะคะเป็นเด่นบนอย่างเดียวเนาะค่ะเด่นบนอย่างเดียวงวดที่แล้วผ่านไปหลักร้อยซะงั้นพี่น้องได้5มา3 5 6ได้6มา4 6ได้9งวดที่แล้วไปที่หลักร้อย978งวดนี้ได้8ที่บนจะมีให้เห็นไหมน้อนะคะ978ไปดูสูตรที่ 2 ของเด่นบนค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่ 2 เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ มือแรกเข้าได้4นะคะ 4 กับ 6 มา 4 2 กับ 4 มา 2 6 กับ 8 มา 5 5 กับ 7 มา 5 2 กับ 4 มา 4 งวดที่แล้วได้ 8 กับ 0 มา 8 ค่ะพี่น้องที่ 78 978 งวดนี้ได้ 4 กับ 6 ค่ะสิมาบอพี่น้อง ไปดูสูตรที่ 3 เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ สูตรที่ 3 ได้ 6 กับ 8 มา 6 ได้ 4 กับ 6 มา 4 ได้ 0 กับ 2 มา 2 ได้ 4 กับ 6 มา 6 ได้ 6 กับ 8 มา 6 ได้ 4 กับ 6 มานำกัน งวดที่แล้วได้ 8 กับ 0 มา 8 เพราะว่างวดที่แล้วชนกันเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งเด่นบน 3 สูตรบัดนี้ พี่น้องนะคะ เด่นบน 3 สูตร สิชนกันบ่ชนแล้วสิมาอีกบ่เท่านั้นนี่พี่น้องเนาะค่ะ เด่นบน 3 สูตรนะคะ จะว่างแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะทับลง เพื่อว่าให้มันเห็นแนวทางเขาเนาะค่ะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่เป็นหลักร้อย 9 ชน 8 มาที่ 78 ทัดขึ้นไป 6 4 4 6 มา 4 6 นะคะ ทัดขึ้นไป 5 5 6 นะคะพี่น้อง 5 7 6 8 5 มาหา 6 งวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้บ่ชนจักตัวเลยนะคะ ที่ผ่านมาชน 0 กับ 8 มา 8 อยู่เด้ค่ะ งวดที่แล้วชนที่ 0 กับ 8 งวดนี้ไม่ชนเลย ที่บน 68 สิมาได้บ่ค่ะ 08 28 48 แต่ว่า 4 นี่มันเป็นแนวทางที่เดินยากสำหรับแอดแล้วเนาะ แอดจะฟันตลอดเลยว่า 4 นี่เดินยากมาก 68 28 หรือว่า 08 พี่น้องว่าสิมาบ่ถ้าเดินครบมีสามารถจับคู่ได้เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ